เรียกได้ว่าคนคนนี้ค่ะคงไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะคะนาทีนี้ค่ะสำหรับนักร้องนักแสดงมากความสามารถอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ค่ะซึ่งจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นมาจากการแข่งขันรายการ The Star หก ค่ะปัจจุบันเองเนี่ยเขาก็เป็นนักฟุตบอลตำแหน่งกองกลางให้กับอยุธยายูไนเต็ดในไทยลีกสองอีกด้วยนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าหากย้อนกลับไปค่ะตัวเขาเองเนี่ยได้มีการสร้างความฮือฮาเมื่อไม่นานมานี้นะคะจากการทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง One Man and the River นะคะโดยได้รับยอดบริจาคทะลุกว่า แปดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าหลายๆคนชื่นชมเขามากๆเลยนะคะทีนี้ค่ะต่อมาเนี่ยก็มีโลกออนไลน์เนี่ยเขาปรากฏเป็นคลิปท่าเต้นสุดมันแบบเต็มคาราเบลเลยคุณผู้ชมค่ะของโตโน่นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปของเมื่อคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาค่ะก็คือ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในสถานบันเทิงโรงเหล้าแสงจันทร์เอกมัยรามอินทราโอ้โหเรียกได้ว่าโอ้แต่ละคนเห็นแล้วก็โอ้คุณผู้ชมหุ่นดีดีคุณผู้ชมขาคือแบบถอดเสื้อก็ร้องเพลงแบบท่าอะไรของเขาอะท่าสตาร์ทมอไซค์อะที่หลายๆคนบอกอะนะคะแต่ในเวลาต่อมาค่ะไม่ใช่มีแค่คลิปนั้นคลิปเดียวนะคะมีการปรากฏอีกหนึ่งคลิปค่ะคราวนี้เป็นการร่วมแจมกันของโตโน่แล้วก็นุ๊กปายคุณผู้ชมค่ะที่เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกันเลยค่ะ เอฟ ซี นุ๊กปายก็ชอบแล้วมาบวกกับโตโน่อีกโอ้โหบอกเลยว่าความมันครั้งนี้คุณผู้ชมค่ะสุดเหวี่ยงจริงๆค่ะในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยลงความเห็นเหมือนกันว่าโอเค รอบนี้เนี่ยเต็มคาราเบลของจริงค่ะ